สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังเวลาผมขับรถผ่านไปแถวแถวสวนสาธารณะหรือว่าตามสนามกีฬาหรือว่ายิมต่างๆนะครับผมเห็นคนมากมายครับคุณผู้ฟังที่ก่อนกลับบ้านตอนเย็นๆเขาจะแวะตามสถานที่เหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะหาเวลาออกกำลังกายกันบางคนก็วิ่งนะครับบางคนก็เดินบางคนก็เต้นแอโรบิกนะครับบางคนก็เล่นฟุตบอลหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับแต่ผมเคยได้ยินเพื่อนเพื่อนเนี่ยพูดกันว่าวันนี้ฉันออกกำลังกายแล้วฉันกินอะไรก็ได้แหมคำพูดนี้จะจริงหรือไม่นะครับเราจะมาหาคำตอบกันกับรายการของเราในหัวข้อที่ว่าวิ่งแล้วกินอะไรก็ได้จริงหรือช่วงหน้าครับ
บางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรอะไรจะเปลี่ยน บางสิ่งก็คล้ายบท เรียน ที่ฉันไม่เคยผ่านมันได้เลยซ้ำๆแค่วันนี้ได้สบสายตา แค่พูดคุยกันไม่กี่คำต่อให้เฝ้าระวังให้ยังยังไงก็พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แต่แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ แพ้ให้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานนานสักเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ไม่ให้รักเธอได้สักที ทำไมยังรู้สึก ดี ทั้งที่เธอไม่เคยมีใจ ทำไมยังรู้สึกหวั่นไหว ทั้งที่รู้แก่ใจเป็นไป ไม่ได้ แค่วันนี้ได้สบสายตาแค่พูดคุยกันไม่กี่คำต่อให้เฝ้าระวังให้ยังยังไงก็พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แต่แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ แพ้ให้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานนานสักเพียงไหนเธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ไม่ให้รักเธอได้สักที สมองไม่เคยมีแรงจะสั่งหัวใจ ไม่มีปาฏิหาริย์ไหนพอจะทำให้เปลี่ยนไปไกลเกินจะฝันเธอเกินเอื้อมมือฉันเป็นได้เพียงเพื่อนกันแค่เท่านั้นแค่เท่านั้น ฉันเองก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานนานสักเพียงไหนเธอยังคงมีผลต่อหัวใจ และฉันเองก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานนานสักเพียงไหนเธอยังคงมีผล ต่อ หัวใจ ไม่ให้รักเธอได้สัก ที รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ได้ ให้ทำอย่างไรนะ รู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าควรจะพอแต่ก็ทำไม่ได้ ก็ใจ
เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมยกมาจากหนังสือนะครับซึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจ้องสมาร์ทโฟนนะครับที่หน้าจอเป็นสื่อสังคมออนไลน์ประเภทหนึ่งสายตาของเขาก็ไปหยุดอยู่กับรูปของเพื่อนนะครับที่กำลังวิ่งแล้วก็ชูเหรียญรางวัลในมืออย่างภาคภูมิใจนะครับซึ่งก็ปรากฏในข้อความแรกของโซเชียลของเขาเลยนะครับที่หลังจากที่เขาเปิดคอมพิวเตอร์มาซึ่งเลื่อนไปอีกนะครับก็เจอเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังประกาศรับสมัครหาเพื่อนที่จะไปซ้อมวิ่งเย็นนี้เลื่อนต่อไปอีกสายตาก็ไปหยุดอ่านรายละเอียดของรายการวิ่งรายการหนึ่งนะครับที่มีระยะทาง10กิโลเมตรพลันเสียงเพื่อนร่วมงานโต๊ะข้างๆที่เห็นว่าหน้าจอโทรศัพท์ของเธอเนี่ยค้างอยู่ที่หน้าของการสมัครวิ่งก็รีบเอ่ยชวนอย่างไม่ลังเลเลยว่าไปวิ่งกันไหมนะครับ เขาก็คิดอยู่สักครู่หนึ่งถอดแว่นตาออกแล้วก็มองกลับมาด้วยแววตามุ่งมั่นไปสิอะไรอย่างนี้ ผมว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราไปฟังข้อมูลกันต่อว่าเอ๊ะรายการวันนี้เกี่ยวข้องอะไรกับวิ่งแล้ววิ่งกินอะไรได้จริงหรือเปล่าเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
หลายๆคนคงตัดสินใจไปวิ่งออกกำลังหรือว่าไปวิ่งมาราธอนระยะทางประมาณ10กิโลเมตรนะครับคงไม่ง่ายนะครับที่ต้องเตรียมตัวหรือว่าต้องฟิตร่างกายนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าเตรียมอะไรมากคิดว่าคงไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากหรอกนะครับแต่ว่าที่ไหนได้พอลองมานั่งคิดๆดูแล้วเนี่ยการจะไปวิ่งในระยะทางแบบนั้นเนี่ยนะครับโดยที่ไม่เตรียมการอะไรหรือว่าวางแผนอะไรเลยมันก็อาจจะกระไรอยู่นะครับนอกจากต้องซ้อมวิ่งต้องเตรียมเสื้อผ้าต้องเตรียมอุปกรณ์แล้วยังมีอะไรอีกบ้างนะที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันดีกว่านะครับว่าก่อนที่เราจะไปวิ่งเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับในการบริโภคอาหารเพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีนั้นสำนักโภชนาการกรมอนามัยได้มีข้อแนะนำนะครับในการบริโภคตามโภชนะบัญญัติ9ประการหรือว่าข้อปฏิบัติการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยไว้ดังนี้นะครับ1คือกินอาหารให้ครบ5หมู่มีความหลากหลายและควบคุมน้ำหนักตัวเองนะครับ2กินข้าวเป็นหลักและสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อเช่นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือเพราะว่ามีเส้นใยอาหารมีวิตามินนะครับแล้วก็มีเกลือแร่ในปริมาณที่สูงโดยอาจจะบริโภคสลับกับผลิตภัณฑ์จากข้าวแล้วก็ธัญพืชอื่นๆนะครับเช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนเส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นขนมปังเผือกแล้วก็มันเป็นต้นนะครับ 3 คือกินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำนะครับเนื่องจากให้วิตามินและก็เกลือแร่รวมทั้งสารอื่นที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับเช่นเส้นใยอาหารซึ่งช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็สารพิษที่ก่อมะเร็งบางชนิดออกจากร่างกายได้ด้วยนะครับ 4 คือกินเนื้อปลาเนื้อสัตว์ไข่และถั่วเป็นประจำนะครับประการที่ 5 คือดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยนมและผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยเป็นแหล่งของแคลเซียมและก็ฟอสฟอรัสนะครับช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงนอกจากนี้ก็ยังมีโปรตีนและก็กรดไขมันด้วยประการที่ 6 คือกินอาหารที่มีไขมันแต่พอเหมาะนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัดเค็มจัดแล้วก็เผ็ดจัดด้วยรวมถึงกินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนนะครับซึ่งสารที่ปนเปื้อนในอาหารทั้งที่เป็นสารอินทรีย์และก็สารอนินทรีย์เนี่ยรวมถึงจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายเช่นแบคทีเรียไวรัสพยาธินะครับแล้วก็สารเคมีที่ปนเปื้อนในอาหารเช่นสารกันบูดสารแต่งสีกลิ่นรสแล้วก็อาหารที่ไม่ได้มาตรฐานก็ควรจะบริโภคอาหารที่ปรุงสุกแล้วก็อาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆด้วยนะครับรวมถึงงดแล้วก็ลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเราต่างก็รู้แล้วนะครับว่าควรกินอาหารให้ครบ5หมู่แต่นักวิ่งหรือว่านักกีฬานั้นเนี่ยอาจจะต้องพิเศษมากกว่าคนปกติหน่อยนะครับซึ่งอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะครับนักวิชาการโภชนาการที่ปรึกษากรมอนามัยและก็ผู้ทรงคุณวุฒิสสส.ก็ได้ให้ข้อมูลว่าโดยทั่วไปคนปกติกับนักกีฬาจะกินอาหารไม่แตกต่างกันนะครับแต่นักกีฬาจะใช้พลังงานมากกว่าจึงต้องกินอาหารในปริมาณที่มากกว่าซึ่งการกินอาหารให้ถูกต้องแล้วก็ถูกหลักโภชนาการทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังแข่งขันเนี่ยก็จะช่วยให้นักกีฬามีสมรรถภาพดีมีชัยชนะไปมากกว่าครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครบอกว่าฉันไปวิ่งแล้วกินอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่นักกีฬาแบบไม่ได้วิ่งแบบเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะครับเอาเป็นว่าในช่วงหน้าครับคุณฟังท่านไหนที่กำลังเตรียมตัวที่จะไปวิ่งแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็พลาดไม่ได้ครับเราจะมาเรียนรู้ข้อมูลกันต่อว่าจะดูแลและเตรียมตัวตัวเองอย่างไรให้พร้อมที่สุดช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ
ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไป ช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดิน จะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ต่างชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอหมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ เธอจึงมองดูภาพผู้คน ที่อยู่เดียวได้ด้วยความอ้างว้าง เพียงเธอมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบคำตอบว่าบนทางเดินที่แสนยาวไกล ทุกชีวิต ต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคน ที่แท้ยังยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้นใจจะไม่แพ้ และใน วันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง
เธอผู้ไม่แพ้นะครับบทเพลงนี้จากพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านได้นะครับไม่ว่าคุณผู้ฟังทุกๆท่านจะเจอสถานการณ์ใดๆในชีวิตรายการอโรคยาวาไรตี้ของเราก็ขออยู่ข้างๆเพื่อส่งมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงนะครับซึ่งรายการอโรคยาวาไรตี้ของเรารวมถึงสื่อมวลชนเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่านะครับการเตรียมตัวก่อนไปออกวิ่งเนี่ยต้องเตรียมตัวนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าหากเราดูแลตัวเองไม่ดีเราอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ดังนั้นการเตรียมตัว3ช่วงเวลาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับนักวิ่งแล้วก็นักกีฬาเนี่ยควรทำความเข้าใจเพื่อเส้นชัยข้างหน้าที่จะไปพิชิตนั่นเองนะครับแบ่งเป็น3ช่วงดังนี้นะครับก็คือการกินอาหารก่อนการแข่งขันนะครับกินอาหารหลักก่อนการแข่งขันประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กินอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนสูงเพื่อเพิ่มการสะสมไกลโคเจนที่กล้ามเนื้อนั่นเองนะครับเลี่ยงการกินอาหารไขมันหรือว่าอาหารเค็มใยอาหารสูงแล้วก็อาหารแปลกๆนะครับเพราะว่าจะทำให้ปวดท้องได้รวมถึงก่อนการแข่ง 15-20 นาทีเนี่ยควรดื่มหรือว่ากินอาหารที่มีน้ำตาลได้บ้างเช่นน้ำหวานแล้วก็ผลไม้รสหวานนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นนั่นเองนะครับและในช่วงที่2ช่วงระหว่างการแข่งขันเนี่ยนะครับควรกินอาหารระหว่างการแข่งขันก็คือถ้าเกิดว่าแข่งภายใน30นาทีเนี่ยไม่ควรจะดื่มอะไรเลยนะครับถ้าแข่งภายใน 30-60 นาทีให้ดื่มน้ำเปล่าช่วงพักครึ่งได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแข่งเกิน 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยให้ดื่มน้ำเปล่าทีละนิดเป็นระยะนะครับรักษาความสมดุลของน้ำในร่างกายนั่นเองและหลังจากการแข่งขันนะครับสิ่งที่ควรกินก็คือดื่มน้ำทดแทนนะครับดื่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้หวานน้อยนะครับซึ่งน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดนะครับเพื่อชดเชยน้ำที่ร่างกายเสียไปนั่นเองแล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตภายใน15นาทีนะครับเพื่อไปสร้างไกลโคเจนทดแทนในส่วนที่กล้ามเนื้อมันใช้ไปนะครับรวมถึงกินอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตสูงก็จะช่วยฟื้นสภาพร่างกายให้กลับมาสู่สภาพปกติได้เร็วขึ้นนะครับรวมถึงกินโปรตีนปกติแล้วก็กินไขมันให้พอดีเพื่อนำโปรตีนเนี่ยไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอนั่นเองนะครับ รู้อย่างนี้แล้วการพิชิต 10 กิโลเมตรก็คงไม่ยากมากนักนะครับ รายการอโรคยาวาไรตี้ของเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับนักวิ่งหน้าใหม่และก็นักวิ่งทุกคนพิชิตความท้าทายก้าวสู่การวิ่งในครั้งนี้ให้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ รวมถึงคนที่ต้องการวิ่งออกกำลังกายก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่วิ่งแล้วกินอะไรก็ได้ แต่ว่าวิ่งแล้วต้องควบคุมตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สง่าดามาพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านโภชนาการ สสส.และหนังสือ 10 สัปดาห์สู่ชีวิตใหม่มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันใช่อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง อาการมันจะมางึกใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันน่าเหมือนเพราะฉะนั้นหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง คือหลับตาก็เห็นหน้าเธอใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจเธอตกให้ฉันองค์ฉันมางึกทั้งหัวใจไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้น เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจมาตกให้ฉันองค์ฉันมางึกทั้งหัวใจไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง ประโยคสุดท้ายของเพลงที่ฉันจะบอกว่าฉันอุ้งเธอ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่เขียนจดหมายแล้วติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org หรือว่าสะดวกมาทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่ 053-242-654 นะครับแล้วก็ช่องทาง LINE Official Account ของเราที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ครับทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าพระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายเป็นปกติแล้วท่านใดนั้นเขาก็เห็นได้และเดินตามพระองค์ไปไม่ว่าคุณฟังจะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐลองอธิษฐานกับพระเยซูคริสต์ดูนะครับแล้วคุณฟังอาจจะพบกับความอัศจรรย์ใจกับเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์จะทำในชีวิตของคุณฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ ฉันจึงยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้น หลุดพ้นจากความบาป วางจิตใจฉันถ่อมลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้นที่ไถ่ฉันพ้นความตาย พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ